สวัสดีค่ะ แขมาแล้ว เปิดคลิปขึ้นมากับพ้อที่รักโลดเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะมาแกงที่รักนะคะ แกงบักหอยจูบเนาะ ใส่น้ำปลาร้าไปเรียบร้อย ใส่ข้าวเบือเรียบร้อยค่ะ ตำพริก ใส่ตะไคร้ไปเรียบร้อยแล้ว อืม แซ่บแล้วค่ะ มาที่นี่แขก็ลืมกดอัดวิดีโอเนาะค่ะพี่ๆ แขเองเนาะค่ะ ตั้งแต่ตอนที่ทำตอนแรกเนาะ ไม่ได้กดอัดวิดีโอ อันนี้คือแซ่บแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันเลยค่ะ ผักของเราก็จะมีผักนางเลิศเนาะค่ะ เก็บจากป่าอเมซอนหลังบ้าน แล้วก็แล้วก็ผักชีลาว ใส่ส่ำนี้แหละค่ะพี่ๆ เพราะว่าผักบ่ค่อยบ่ค่อยมีหลายเนาะค่ะ ขออนุญาตใช้มือหยุมเพราะว่าเรากินเองเนาะ นี่ นี่ ใส่ให้หมดเลย มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากกินแกงที่รักนำแขเนาะ ผู้ใดกินแกงจุ๊บๆ โอ้ย หอมผักขะแยงเลยค่ะ หอมผักขะแยง แล้วก็ปิดท้ายด้วยผงวิเศษนิดนึงค่ะ ผงวิเศษนิดนึง เสื้อแขบอกว่าแขใส่นิดนึง <laughs> อย่าไปร้อยใส่อีกเนาะ ล้อเล่นเนาะค่ะ แค่ล้อเล่น แกงหอยนี่บ่ให้เผ็ดเนาะค่ะพี่ๆ เพราะว่าเวลาเราจูบมันสิแสบปาก แกงแบบว่าไม่ต้องเผ็ดมาก น้ำอ๊อเจาะเนาะค่ะ ข้นๆเนาะ โอ้ย ว้าว อร่อยนัวครัวหน้าบ้านวันนี้เสนอเมนูแกงที่รักนะคะคุณนะ อุ้ย แซ่บขนาดเลย ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูอร่อยๆจากครัวหน้าบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ